ครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยววิดีโอนี้เรามาทำการเขียนเว็บไซต์แรกของเรานะครับ ซึ่งการเขียนเว็บไซต์แรกเนี้ยแท็กต่างๆที่เราจะเขียนเนี่ยผมก็จะ ยังไม่ต้องงงนะครับ ทุกท่านยังไม่ต้องงงว่ามันคืออะไรนะครับ ผมก็จะทำให้เราได้เขียนเว็บไซต์แรกกันก่อนนะครับสำหรับวิดีโอนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนเว็บไซต์แรกกันนะครับ เดี๋ยว มา ลองพิมพ์ตามผมก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยววิดีโอต่อๆไปเนี่ยเราจะค่อยมาเรียนรู้เกี่ยวกับแท็กนะครับต่างๆ เป็นทีละขั้น เป็นทีละ step step ไป วิดีโอนี้เรามาลองเขียนเว็บไซต์เพื่อแสดงผลการเป็นเว็บไซต์แรกของเราก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เปิดโปรแกรมไอตัว Sublime ขึ้นมา แล้ว มาที่ โฟลเดอร์งานของเราเห็นไหมครับ Pro html หลังจากนั้นมาคลิกขวาที่โฟลเดอร์นะครับ แล้วคลิก new file หลังจากที่เราได้ไฟล์มาแล้วทำการเซฟก่อนนะครับทำการเซฟโดยการ หรือวิธีการเซฟเรามาที่นี่ก็ได้ครับไฟล์ save as นะครับ หรือกด Ctrl Shift และ S นะครับ เสร็จปุ๊บ เราจะมาเซฟชื่อไฟล์ตัวนี้ว่า index นะครับ .html ผมเซฟว่า index.html นะครับ ซึ่งการเขียนเว็บไซต์เนี่ย ไฟล์ index.html โดยส่วนใหญ่นะครับ ทางนักพัฒนาเว็บไซต์เนี่ยเขาจะทราบกันดีนะครับว่าไฟล์ index เนี่ยเป็นไฟล์แรกนะครับ เป็นไฟล์แรกอะไรประมาณนี้นะครับ index.html หลังจากนั้นกด save ครับ สังเกตด้านซ้ายนะครับ จะมีไฟล์ index.html โผล่ขึ้นมา ด้านบนก็เปลี่ยนเป็น index.html ละ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน ผมจะเริ่มที่การเขียนแท็กนะครับ document doctype เดี๋ยวนะครับ หลังจากนั้นเปิดด้วย html นะครับ แล้วปิดด้วย html ทำการเปิดแล้วปิดด้วย html วิดีโอนี้เราจะมาลองเขียนเว็บไซต์แรกนะครับ ทำตามผมไปก่อน header นะครับ title ชื่อว่า home นะครับ พิมพ์ตามก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็จะมี body คือตอนนี้เรายังไม่ต้องรู้นะครับว่าโค้ดพวกนี้คืออะไร แต่แค่เราจะมาทดสอบเว็บไซต์แรกกัน เว็บไซต์แรกนะครับ ผมจะพิมพ์ชื่อผม หลังจากนั้นกด save นะครับ วิธี save ก็คือมาที่ไฟล์ แล้วกดนี่นะครับ save หรือจะกด Ctrl บวก S นะครับ สังเกตนะครับ ตรงเนี้ย ถ้ายังไม่ save มันจะเป็นตุ่มๆขึ้นมาเห็นไหมครับ ถ้าผมกด save แล้วครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นกากบาทเฉยๆ แสดงว่าตอนนี้เรา save ละ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเว็บไซต์แรกของเรากันว่าจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ผมพับตัวโปรแกรมไปก่อน มาที่โฟลเดอร์งานนะครับ โฟลเดอร์งานที่อยู่หน้าเดสก์ท็อปของเราเนี่ย แล้วดับเบิลคลิกเข้ามาดู เห็นไหมครับ จะมีไฟล์ที่เป็นตัวรูปเบราว์เซอร์อยู่ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้มันไป run บน Google Chrome แล้วกัน เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนก่อน ไม่ค่อยชอบ IE สักเท่าไหร่ เห็นไหมครับ เว็บไซต์แรกของเรามาละ ใช่ไหมครับ ตอนนี้เรามีเว็บไซต์แรกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ วิธีการรันก็คือมาดับเบิลคลิกที่ไฟล์ index ในโฟลเดอร์ pro html ปึ๊บ ลองดู เห็นไหมครับ นี่คือเว็บไซต์แรกของเรา ได้ละ เห็นไหมครับ การพัฒนาเว็บไซต์ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก ตอนนี้เราก็ได้เว็บไซต์แรกของเราละ ลองดู ลองใส่ข้อความเพิ่มนะครับ ลองพิมพ์ตามผมแล้วใส่ข้อความเพิ่มดู กด save นะครับ Ctrl S ลองกด F5 ดูหรือกด refresh เห็นไหมครับ ข้อความเพิ่มขึ้นมาละ ใส่อีกก็ได้ นะครับ ใส่อะไรก็ได้นะครับ ทดสอบดู เห็นไหมครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับเว็บไซต์แรกของเรา เป็นไงครับ มาแล้วเว็บไซต์แรกของเรา ไม่ยากใช่ไหมครับ เราก็จะค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยว วิดีโอเนี้ย เราได้เว็บไซต์แรกแล้ว เดี๋ยววิดีโอต่อไปเรามาเรียนรู้ว่าแท็กพวกนี้คืออะไร ที่เราได้พิมพ์มา แล้วก็จะค่อยๆเป็น step step ไป ต่อไปนี้เราจะเริ่มการเรียนรู้เป็น step step ไปเข้าสู่กระบวนการเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ จน เราสามารถที่จะเข้าใจภาษา html ได้เป็นอย่างดี นะครับ สำหรับวิดีโอนี้นั้นผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ จบไว้ที่เว็บไซต์แรกของเราตรงนี้ เดี๋ยวต่อไปเราจะเริ่มเข้าสู่กระบวนการเรียนรู้อย่างเต็มที่ละ นะครับ ทุกคนก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ได้เลย รับรองนะครับ ถ้าศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ ศึกษาไปเรื่อยๆ รับรองว่า เราจะประสบผลสำเร็จและเป็นโปรแกรมเมอร์ที่ดีในวันข้างหน้าได้อย่างแน่นอนนะครับผม สำหรับวิดีโอนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม ครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ